สวัสดีครับเกทนิสสัน BTA ออโต้วารินชำราบนะครับวันนี้เกทจะมาพาลูกค้านะครับ เยี่ยมชมนิสสันนาวาร่านะครับ King Cab Caliber E 6MT รุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็น สีขาวมุกนะครับราคาจะอยู่ที่ 765,000 บาทครับ เดี๋ยวดูบริเวณด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับตัวนี้เขาจะเปลี่ยนกระจังหน้ารูปทรงใหม่นะครับจะเป็นรูปทรง interlock นะครับตรงนี้มาพร้อมกับ ชุดแต่งโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูดุดันมากขึ้นกับ ช่องลมขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับจะช่วยระบายความร้อนจากห้องเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวหนังสือ อักษรนาวาร่าด้วยนะครับ โลโก้ตรงนี้เขาจะมีกล้อง Around View Monitor ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ เน้นความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้ารอบคันเลยนะครับ ไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ Quad LED นะครับจะเป็นไฟ LED ทั้ง4ดวงเลยนะครับทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ซึ่งจะมีให้ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ครับสำหรับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับพร้อม ตัวระบายอากาศระบายความร้อนนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED และ กล้อง 360 องศาอีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับมีบันไดข้างมาให้นะครับเป็นบันไดข้างสีดำนะครับ มือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับ สำหรับเบรกรุ่นนี้นะครับมาทั้ง ABS BA EBD มาครบเลยนะครับในระบบความปลอดภัย ไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย LED นะครับรูปตัวนี้จะเป็นรูปตัว C ให้แสงที่สวยงามนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับตัวนี้จะเพิ่มความชัดเจนกับ รถที่ตามหลังของเรานะครับ มีบันได กันชนท้ายนะครับออกแบบใหม่เป็น2 step นะครับลูกค้าขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนขณะถอยให้4จุดด้วยกันนะครับ สำหรับฝาท้ายสำหรับนิสสันนาวาร่าเอกลักษณ์ของนิสสันนาวาร่าก็คือจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถล็อกฝาท้ายได้นะครับตัวนี้จะเป็นกล้อง360 องศาจุดที่4นะครับ สำหรับด้านในของห้องโดยสารนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับระบบ Immobilizer นะครับเป็น ป้องกันการโจรกรรมนะครับเพียงคุณลูกค้าถือกุญแจในระยะไม่เกิน8ครับสำหรับแผงประตูนะครับจะประกอบไปด้วยปุ่มปรับกระจกนะครับตัวนี้จะปรับมุมมองกระจกทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับแล้วก็ปุ่มพับกระจกนะครับ ตัวนี้พับเก็บไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่ม ล็อกรถนะครับ ปุ่ม ปรับรถกระจกนะครับ มาพร้อมกับที่เปิดจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ เพิ่มความหรูหราขึ้นนะครับ เดี๋ยวชมภายในห้องโดยสารฝั่งผู้ขับขี่กันครับ สำหรับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมนะครับ ที่หน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มควบคุมตรงนี้ แล้วก็ปุ่มปรับลดระดับเสียงนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับ จะเป็นปุ่มCruise Control นะครับ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปุ่ม การใช้คำสั่งงานด้วยเสียงนะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบยุบตัวนะครับ เมื่อเกิด อุบัติเหตุนะครับ พวงมาลัยก็ จะยุบตัว ตัวนี้จะช่วยลดแรงกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ ปุ่มสตาร์ทจะเป็นแบบ Push Start นะครับ สำหรับกระจกมองหลังนะครับ จะเป็นแบบ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ถัดลงมาด้านล่างตัวนี้หน้าจอจะเป็นหน้าจอ ขนาด 8 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ Android Auto ได้นะครับ สามารถเช็คกล้องรอบคันจาก ขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะแสดงมุมมอง 360 องศานะครับ แล้วก็มุมมองด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับระบบ Moving Object Detection นะครับ ก็คือจะช่วยตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้านะครับ กดย้ำอีกหนึ่งรอบจะโชว์มุมมองฝั่งซ้ายมือของคุณลูกค้านะครับ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ เวลาลูกค้าเข้าจอดที่ฟุตบาทนะครับ สามารถเช็คได้ว่าอยู่ในระยะห่างจากฟุตบาทมากเกินไปหรือเปล่า หรือน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เช็คได้นะครับ ส่วนกล้องมองหลังนะครับ จะขึ้นอัตโนมัติเมื่อลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ ถัดลงมาบริเวณนี้นะครับแอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิได้ต่ำสุดที่ 18 องศา สูงสุดที่ 32 องศานะครับ ด้านถัดลงมาตรงนี้จะเป็นpower outlet นะครับ ตัว USB AUX นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มปิด เซ็นเซอร์แจ้งเตือนขณะถอยด้านหลังนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ แล้วก็ภายใน ที่พักแขนตรงนี้ก็จะมีพอร์ต USB ให้นะครับ เป็น USB A USB C นะครับ พร้อม Power Outlet อีก 1 จุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบริเวณห้องเครื่องกันครับ ครับสำหรับเครื่องยนต์ของนิสสันนาวาร่าใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับ แรงบิดที่ 403 นิวตันเมตรนะครับ ตรงนี้ เขาจะมีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้ความอัตราประหยัดน้ำอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เรามาดู บริเวณห้องโดยสารนะครับฝั่งข้างผู้ขับขี่ ตรงนี้ก็จะมีจุด ยึดขึ้นให้ด้วยนะครับตรงนี้ฝั่งผู้ขับขี่เบาะนั่งจะเป็นแบบ Zero Gravity นะครับ จะช่วยโอบสรีระของคุณลูกค้านะครับนั่งสบายนั่งทางไกลก็จะไม่เมื่อยล้านะครับ มาพร้อมกับที่บังแดดและก็กระจกแสงหน้าให้ด้วยนะครับ สำหรับแอร์ก็สามารถ ปรับหมุนได้360องศาเลยนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเอกสาร ครับ สำหรับแผงด้านข้างก็จะมีที่เปิดจะเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมกับ ช่องวางขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ สำหรับแคปนะครับตัวนี้ ช่องแคปตรงนี้จะเป็นที่เก็บ ชุด อะไร เรียกอะไร ชุดแม่แรงนะครับ สำหรับ ตัวนี้จะมีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ ห้องแคปตอนหลัง ถังน้ำมันนะครับจุได้ที่80ลิตรนะครับ ฝาท้ายที่บอกตอนแรกนะครับตัวนี้ก็สามารถล็อกได้นะครับ ตอนนี้จะติดตั้งเป็น กระบะ liner ให้เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็จะบรรทุก ได้เยอะแล้วก็รองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ครับสำหรับการนำเสนอ นิสสันนาวาร่า King Cab E Caliber ของเกตวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากทราบโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็โทรหาเกตได้เลยนะครับหรืออยากทดลองขับนะครับก็สามารถติดต่อทดลองขับได้ที่ศูนย์นิสสันวารินนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์เกตได้เลยนะครับ 091-015-2896 ครับเดี๋ยวเกตจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สำหรับคนแกร่ง ยากแค่ไหนก็ไม่หยุดที่จะไปต่อ ด้วยเทคโนโลยีกล้องอัจฉริยะมองภาพรอบทิศทาง กล้าเพื่อคนแกร่ง ใหม่นิสสันนาวาร่า